เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนะครับ ท่านรองอนุสนิทภักดี ท่านศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ท่านชุนิพัฒน์พาดีนะครับ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูรณชิตยศอ่อนนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่มีใจรักทางด้านการเรียนรู้แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ครูจะมาพานักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ ก็คือในบทที่ 2 นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูมาในรูปแบบของPirate of the Caribbean นะครับ เป็นโจรสลัดวันนี้จะพาไปล่าขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือความรู้ทางฟิสิกส์นั่นเองนะครับ นี้มาดูความหมายของการเคลื่อนที่ในแนวตรงก่อนนะครับ ความหมายของการเคลื่อนที่ในแนวตรงก็คือเป็นการเคลื่อนที่ที่อยู่ในแนวเดียวคำว่าอยู่ในแนวเดียวในที่นี้หมายความว่าอาจจะอยู่ในแนวที่มันอยู่ในแนวระดับอย่างเดียวก็ได้ หรืออาจจะอยู่ในแนวดิ่งอย่างเดียวก็ได้ ถ้าเราลองยกตัวอย่างสิ่งที่มันเจอในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ในแนวตรงเนี่ย ก็อย่างเช่นในภาพนี้เลยนะครับ อย่างเช่นรูปแรกตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยรูปที่1นะครับ รูปนี้ก็คือรูปคนเดินใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นในแนวเดียว หรือว่าการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นเป็นแนวตรง ที่เกิดขึ้นในแนวระดับก็คือในแนวขนานกับพื้นโลก อย่างเช่นคนเดินเนี่ยรูปที่1นะครับ หรืออย่างเช่นรูปที่2รูปนี้นะครับ อย่างเช่นคนวิ่งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นในแนวเดียว ที่เป็นการที่ในแนวตรง อีกกรณีหนึ่งเป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรงเหมือนกันนะ แต่ว่าเกิดขึ้นในแนวดิ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นนะครับ นี่ในภาพนะครับเนี่ย มีลูกแอปเปิลกำลังหล่นลงมานะครับ เห็นได้ว่าลักษณะของการเคลื่อนที่ของลูกแอปเปิลก็จะเป็นแนวตรงใช่ไหม แต่ว่าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรงที่เกิดขึ้นในแนวดิ่งนั่นเองนะครับ นี่อันนี้ก็เรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนวตรงเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่นักเรียนมองเห็นนะ สมมติมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นี่เด็กผู้ชายเสื้อแดงนะ สมมติเดินออกมาจากบ้าน โดยเริ่มเดินที่ตำแหน่ง A นะครับ เริ่มเดินออกจากบ้านที่ตำแหน่ง A แล้วก็เดินไปด้านขวามือเห็นไหมครับ ด้านขวามาที่ตำแหน่ง B นะครับ เสร็จแล้วเดินย้อนกลับมานะครับ ในทิศตรงข้ามกับเมื่อกี้ในตอนแรกมาที่ตำแหน่ง C โดยเดินจาก A ไป B เนี่ยระยะทางที่ได้เนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ส่วนเดินย้อนกลับมาด้านซ้ายมือระยะทางได้ 2 เมตร นี้กูถามว่าเด็กผู้ชายคนนี้เดินตั้งแต่ A ถึง C เนี่ยได้ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
5 เมตรค่ะ
5 เมตรครับ
5 เมตรเอามาจากไหนลูก
ก็คือ A กับ B
จากระยะทางมาบวก
กับ
ระยะทางทั้งหมดค่ะ 3 บวก 2 เมตรค่ะ
ก็คือเอาระยะช่วงแรกที่เดินไปทางขวาใช่ไหมคือ 3 เมตร บวกกับระยะทางที่เดินมาทางซ้ายอีก 2 เมตร อย่าลืมว่าระยะทางนี่เราคิดทั้งหมด ไม่ได้คำนึงถึงทิศทางนะครับ ไปด้านไหนหรือว่าเคลื่อนที่ยังไงเนี่ยเอามารวมหมด ดังนั้นแสดงว่าระยะทางที่ได้นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ3บวกอะไรครับบวก2ใช่ไหมลูกก็ได้เท่ากับกี่เมตรนะ
5 เมตร
ระยะทางที่ได้ก็มีค่าเท่ากับ5เมตรนั่นเองนะ มีหลายคนตั้งเป็นชื่อจริงหน่อยแล้วกันนะกูจะได้รู้ว่าใครทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ตัวละครก็มีให้เลือกอยู่นะหลายตัวเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ของฟรีอยู่นะก็เท่าที่เห็นนี่แหละ ข้อแรกนะครับ ลุยเลยครับตรงนี้ มีเวลาให้1นาทีนะครับ ตอบครบแล้ว นี่จัดการเลยนะครับนี่โดนสวนแสดงว่ายังมีผิดอยู่นะครับนี่ข้อนี้นะครับเขาบอกมาด้วยว่า ถูกเนี่ยคือข้อนี้นะครับสีเขียวๆนี่คือข้อที่ถูกนะครับตอบถูกมาทั้งหมด16คนนะครับ ผิด4คนนะครับไม่เป็นไรมีให้แก้ตัวอีกหลายข้อนะครับอันนี้ข้อแรก มาดูคราวนี้ว่า คนที่ตอบถูกและเร็วที่สุดเป็นใครนะครับนี่เป็นแรงกิ้งนะครับเรียงตามลำดับนะครับนี่คนแรก กิตติพจน์นะครับคนแรก นี่ไล่มาเรื่อยตามเลขที่นะครับ ดูซิว่าข้อสุดท้ายจะเปลี่ยนตำแหน่งไหมลำดับที่1นะครับ ครบแล้ว โอ้ข้อนี้ถูกเยอะเลย16คนนะครับผิดอยู่4คนอันนี้มาลุ้นว่าลำดับที่1จะเป็นใครนะครับ นี่ช่วยกันจัดการเรียบร้อยแล้ว ชนะแล้วนะครับ มาดูลำดับที่นะครับคราวนี้ ลำดับที่1สุพรรณิกานะครับ จะบอกแค่ท็อป 10 นะครับ คนที่2นี่ใครครับ กิตติยาใช่ไหม คนที่3กิตติกรนะครับนี่ก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับบอกแค่ท็อป 10 ใครที่ ยังตอบไม่ถูกนะครับกลับไปทบทวนอีกรอบนึงได้นะครับลูกโดยการทบทวนเนี่ยครูมีเนื้อหาของครูไว้นะครับในช่อง YouTube นะครับ ที่นักเรียนสามารถเข้าไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราเรียนไปเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ การเคลื่อนที่ในแนวตรง
เชิญหัวหน้ากลุ่มสาระค่ะ
เท่าที่นั่งฟังคุณครูสราวุธนะครับ มาทั้งหมดก็ร่วมๆชั่วโมงนะครับ ก็เสียงชัดเจนนะครับนักเรียน ให้ความร่วมมือนะครับมีการปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนค่อนข้างดีนะครับคุณครูสราวุธก็ใช้วิธีการติดตามปัญหาตลอดเวลาไม่ใช่สอนอย่างเดียวนะครับก็จะมีการ ถามตลอดว่าใครไหมมีปัญหาอะไรไหมเข้าใจไหมให้คือเว้นช่วงระยะเวลาให้นักเรียนสามารถโต้ตอบกลับมาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีในการสอนออนไลน์เพราะเราไม่ได้ face to face นะครับบางเด็กบางคนก็จะปิดหน้าจอ นะครับก็มีสื่อที่หลากหลายนะครับอันนี้ส่งมาตั้งแต่รอบแรกแล้วตั้งแต่ประเมินปีที่แล้ว นะครับแล้วก็เนื้อหาก็น่าจะไปทำการบ้านมาระดับหนึ่งนะครับในช่วงเวลาเนื่องจากวิชาฟิสิกส์น่าจะเป็น2ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยครูสาวุธก็จับได้เหมาะสมกับเนื้อหาว่าถ้าในเวลาแค่1ชั่วโมงจับเนื้อหายังไงไม่ให้มันใหญ่เกินไปหรือไม่ให้มันเล็กเกินไปก็ถือว่าเนื้อหาที่เอามาสอนในวันนี้ค่อนข้างจะเหมาะสมกับเวลา นะครับแล้วก็มีเกมนะครับก็เหมือนท้ายๆได้ช่วยผ่อนคลายให้เด็ก นะครับและที่ผมประทับใจมากนะครับก็คือสิ่งที่อยากให้คุณครูทุกคนเอาเป็นแบบอย่างก็คือเรื่องการมีช่องทางอื่นที่นอกเหนือจากที่เราสอนนะครับครูสราวุธก็มีพยายามมีเนื้อหาช่องทางอื่นเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเด็กไม่สามารถที่จะเข้าถึงไอการเรียนออนไลน์ได้พร้อมๆกันไม่ด้วยจะเนื่องจากเวลาไม่ด้วยจะเนื่องจาก ทรัพยากรที่เด็กมีอยู่ที่จำกัดจำเขียมของเด็กเนี่ยแต่ครูสราวุธก็พยายามที่จะมีช่องทางอื่นเช่นแนะนำเป็นช่อง YouTube ช่อง Google Classroom อะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นอ่อนแหนะครับแต่ก็มีช่องทางอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากที่คุณครูทุกคนควรจะทำสุดท้ายก็คือก็อยากให้ ฝากถึงท่านรองนะครับฝากถึงท่านอื่นนะครับว่าผมยอมรับเลยนะว่าคุณครูสราวุธเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเต็มตัว มากในการที่จะสอนออนไลน์นะครับซึ่งถ้าเราอยู่ในมาตรฐานอย่างนี้ได้กันแทบทุกคนซึ่งมันอาจจะไม่เป็นไปได้หรอกแต่ว่าก็อยากให้เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีครับผมขอบคุณมากครับผม
เชิญท่านรองค่ะพูดถึงการนิเทศการสังเกตชั้นเรียนในวันนี้ค่ะ
เท่าที่ดูก็จัดเป็นการสอนดีมีการเตรียมความพร้อมดี นะ สื่อต่างๆก็นำมาค่อนข้างจะหลากหลาย ก็พอในช่วงของหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันก็ได้แค่นี้แหละแล้วก็เป็นวิชาค่อนข้างยากเนาะ ผมก็นั่งดูไปด้วยแล้วก็ ดูเกมไปด้วย
อืม
แต่สิ่งที่มันมีปัญหาเนี่ยปัญหาที่ผมค่อนข้างจะถกกับ คณะผู้บริหารคณะครูก็คือเรื่องของการออนไลน์เนี่ย เรื่องของความพร้อมของเด็กเรื่องของมือถืออย่างที่ท่านหัวหน้ากลุ่มสาระพูดนะ เด็กบางคนใช้มือถือ แล้วก็ใช้ทั้งวัน ความถนัดความ พร้อมมันไม่มีนะตัวมันเล็กบางคนก็ต้อง standby ตั้งแต่เช้าเย็นๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีเวลาเน็ตก็เปลืองนะซึ่งจะเอาเข้าในที่ประชุมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะมีการประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับรวมเวลาเรียนแล้วก็รวบเวลาสอนอาจจะลดเนื้อหาบ้างที่มัน เป็นเรื่องของ เนื้อหาที่มันมากเกินไปนะบางทีเด็กรับไม่ไหวก็ต้องปรับกลยุทธ์ตรงนี้ ส่วนการนิเทศวันนี้ ผมก็คุยกันนะครับว่าเราจะเอาแบบนี้แหละแบบที่ท่านอาจารย์เทศมานิเทศวันนี้ ไปใช้กับครูอีกหลายกลุ่มสาระโดยเป็นการนิเทศภายในเข้านิเทศออนไลน์แบบนี้ทุกกลุ่มสาระให้เป็นแบบอย่างแล้วก็ปฏิบัติต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิเทศและก็หัวหน้ากลุ่มสาระและท่านผู้สอนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้สน.นั่งเรียนฟิสิกส์โดยไม่เบื่อเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเรียนฟิสิกส์นี่เป็นวิชาที่ ค่อนข้างยากเนาะมันเป็นวิชาที่ยากเหมือนคณิตศาสตร์นี่แหละ เหมือนคณิตศาสตร์ที่เรียนแล้วนักเรียนถ้าไม่เก่งก็ไม่อยากเรียนนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเตรียมการสอนของคุณครูสราวุธนะคะก็ มีความพร้อมมากการพูดก็ชัดเจนค่ะพูดชัดเจนพูดได้เสียงนิ่ม <laughs> เสียงนิ่มขอบคุณค่ะเสียงนิ่มนวลนะคะตอนที่สังเกตชั้นเรียนครั้งนั้นน่ะสน.ไม่ได้สังเกตว่าคุณครูไก่นี้พูดเสียงอ่ะน้ำเสียงนิ่มนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนแล้วก็ขอชื่นชมตัวหนึ่งนะคะนอกจากในเรื่องของการเตรียมสื่อได้ดีมากนะคะ ในเรื่องของการกระตุ้นให้นักเรียนได้คิดค่ะคุณครูสราวุธนี้จะกระตุ้นให้นักเรียนได้คิดแล้วก็ รอคำตอบได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะตรงนี้เพราะว่าสน.สังเกตหลายครั้งว่าถามไปแล้วจะรอคำตอบนักเรียนไหมจะใจร้อนไหม นักเรียนตอบมาบางครั้งอาจจะยังไม่ตรงประเด็นยังมีข้อคำถามที่จะดึงให้นักเรียนพูดตอบใน ที่ตรงประเด็นนะคะ โดยภาพรวมแล้วสน.ให้คุณครูสราวุธนี่เกรด 4เลยนะ
ขอบคุณครับ
ตัวชิดให้เท่าไหร่ ขอบคุณค่ะตัวชิดให้เท่าไหร่
ให้เต็มครับให้เต็มครับเต็มครับ
โอเคค่ะ
เต็มไม่หักครับ
ค่ะเดาไม่หักเลยท่านรองพระคุณเช่นกันนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
เต็มครับเต็ม
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือกับเขตพื้นที่นะคะ